อ่า
อ่ะอยากมีส่วนร่วมก็ไม่ได้
อันนี้มัน ที่
ถ้ามันเป็นวงกลมใหญ่ๆเงี้ย
นะ
ต้องให้ใหญ่กว่านี้นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
เออ
เอ็ดกรกฎาคมสอง
นี่
อันอันนี้เท่า
พัน
ยี่สิบ
ไหร่นี่อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด
เออมาดู
โตโต้
โอ้
โอ้
ย
เล่นน้ำอ่ะน้องปอน
อาจังเลย
น้องปอนโชว์หน้าแล้ว เออสนุกกันใหญ่เลยไม่
จะได้หัวเราะ
รู้สึกจะ
ไปไหนเลย
มันเท
ขาก็ถึง
มันเทไปด้านโน้น
โอ้ โอ้ขาโตโต้มันถึงมันก็ถีบ เอ้ยมันก็ยันอยู่ข้างล่างนั้นเห็นไหม
เป็นเพราะว่าไม่หรอกไอ้นี่ของน้องปอนมัน
ไม่ก็รอน้ำไงรอน้ำ
ของน้องปอนมันไอ้นี่ไงมันกินพื้นที่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
มันก็เลยไป
เป็นวิดีโออ่ะเนี่ย
เดี๋ยวถ้าจะเอาน้ำอุ่นใส่ต้องเอาเด็กขึ้นก่อน
ละลาน
ไม่เป็นไรลาดไปเลย
นะ เฮ้ย บ้า
มันจะเป็นอะไร
สุกกินพอดีอ่ะ
อืม
ได้กินพอดีเอ้า
หมู
เนาะ
ไข่สุก
นี่ก็เรียกหมูสองตัว
เหรอหมูไง
เออ อ่ะ
อืม
ชิปอืม
ทีบอะไร เอ้า
ชิปลูกอ้าวนี่เขามือด้วยอ่ะ นี่เขามือก็อยู่ข้างบน
อ่าถ้าอันนั้นมันจะได้มือ